คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้หลายคนบอกว่าเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดไม่จบไม่สิ้นของดิวอริสราคุณผู้ชม
อา ค่ะ
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆเลยนะคะหลังจากที่เธอนั้นสูญเสียคุณพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะแม้ว่ายังไม่เห็นเธอปรากฏตัวในงานศพของคุณพ่อนะคะแต่ว่ายังได้เห็นมีการส่งพวงหรีดมาไว้อาลัยค่ะเช่นเดียวกับเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงนะคะหลายคนก็ยังคงร่วมแสดงความเสียใจกับการสูญเสียของดิวในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเบลล่ารานีชมพู่อารยาเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะซึ่งเธอเองก็ตอบกลับสั้นๆเพียงแค่ว่าขอบคุณนะพี่สาวของน้องค่ะคือเป็นการ
ค่ะ
repost story อีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะ
เจนนี่ก็ส่งมา
รุ่นพี่คนสนิทที่คอยช่วยเหลือดิวอย่างสสไผ่หลิกค่ะก็มีการส่งกำลังใจให้เธอผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ด้วยนะคะอีกหนึ่งคนที่หลายคนต้องโฟกัสเลยค่ะคู่กรณีเรื่องของเครื่องเพชรหรูอย่างคุณเมย์วาสนา
อืม
คุณเมย์นี่นะหลายคนบอกโอ้โหเธอเป็นผู้หญิงใจใหญ่จริงๆค่ะ
ค่ะ
เธอส่งพวงหรีดไปร่วมแสดงความเสียใจในครั้งนี้ด้วยนะก็พักดราม่าไว้ชั่วคราวแหละหลายคนนับถือใจของคุณเมย์เป็นอย่างมากในเรื่องของการทวงหนี้ก็เรื่องนึง
อืม
ก็ให้ปล่อยไปตามกระบวนการยุติธรรมนะแต่ว่าการแสดงน้ำใจของคุณเมย์เนี่ยทำให้หลายคนยกย่องเธอค่ะซึ่งทางดิวอริสราก็มีการตอบกลับด้วยอีโมจิหัวใจสีขาวนะคะพร้อมกับอีโมจิยกมือไหว้อย่างเงี้ยค่ะเอาเป็นว่าเรื่องราวของดิวหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าล่าสุดก็ยังไม่มาเมืองไทยนะคะ ก็ต้องแยกเนาะ
ค่ะ
เรื่องของการสูญเสียส่วนหนึ่ง
อืม
เรื่องคดีความส่วนหนึ่ง